ฮอตสตาร์
มดดำคชาภาลงโชว์ผลตรวจโควิดรอบสองไม่พบเชื้อ ออกมาแจ้งผลตรวจการหาเชื้อโควิดรอบสองเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดสำหรับพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา หลังจากที่คนขับรถส่วนตัวติดเชื้อโควิดไปก่อนหน้านี้ และทางมดดำรวมถึงคนใกล้ชิดได้ทำการเข้ารับตรวจหาเชื้อรอบแรกไปแล้ว ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา แต่ผลออกมาเป็นลบคือไม่พบเชื้อ และได้ทำการกักตัวต่อ สิบสี่ วันตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขก่อนที่จะเข้ารับการตรวจในรอบที่สองดังกล่าว และจะทำการตรวจรอบที่สามในวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยมดดำได้ระบุว่าตรวจรอบสองยังรอดกันทุกคน สรุปคนที่ติดไปแล้ว มีคนขับรถและเลขาส่วนตัว แต่เลขาไม่ได้มาเจอมดดำอาทิตย์หนึ่งแล้ว และทั้งสองคนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว ส่วนที่เหลือทุกคนที่ทำงาน ฝ่ายการตลาดฝ่ายโปรดักชั่น ช่างหน้า ช่างผม สำคัญป้าหยวน และคนงานที่บ้านทุกคนปลอดภัยไม่ติดเชื้อ และจะขอตรวจอีกครั้งในวันจันทร์หน้า ขอให้รอดเถอะ การหยุดงานไม่มีงานทำ โคตรทรมาน ซึ่งงานนี้ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจมดดำคชาภากันจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ฮอตสตาร์